The Truth เจาะลึกจริง
ไพศาลตอบกับชาญวิทย์ถือหางธนาธรปมมาตรา 112 จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ดร.ชาญวิทย์ เกษตรศิริ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ระบุว่า Congratulations again 112 ยิ่งใช้ยิ่งดีหรือยิ่งเสื่อม เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดทางด้านของไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่ารำคาญคำถามของคุณชาญวิทย์เหลือเกิน ต้องขอตอบสักหน่อย เป็นครูบาอาจารย์คนควรทำตัวอย่างให้คนอื่นยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีงาม จะเป็นเรื่องที่ดีมาก คุณชาญวิทย์ควรจะไปถามคุณธนาธรก่อนว่า ควรยกเลิกการใช้กฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลทั่วไปดีหรือไม่ดี ยกเลิกการใช้กฎหมายหมิ่นประมาทประมุขรัฐอื่น ดีหรือไม่ดี ยกเลิกการใช้กฎหมายหมิ่นประมาททูตต่างประเทศ ดีหรือไม่ดี ยกเลิกการใช้กฎหมายดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ดีหรือไม่ดี ทำไมจะต้องเรียกร้องไปให้ยกเลิกกฎหมายคุ้มครองประมุขของรัฐคือพระมหากษัตริย์ แต่กฎหมายที่คุ้มครองอื่นๆ กลับทำเพิกเฉย ถ้าไม่มีกฎหมายคุ้มครอง ตอนนี้คุณชาญวิทย์ก็เถอะ คงจะเป็นโจ๊กไปนานแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้น 22 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา Facebook Voice TV ได้โพสต์ข้อความเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของดร.ชาญวิทย์ไว้บางช่วงว่า ศาสตราจารย์ดร.ชาญวิทย์ เกษตรศิริเปิดมุมมองต่อคนรุ่นใหม่ ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ชนชั้นนำ และหนทางตามวลีแห่งประวัติศาสตร์ที่ว่า Thailand is the land of compromise จะเป็นไปได้อย่างไร ณ จุดที่สังคมไทยกำลังเข้าสู่ยุคสมัยของการเปลี่ยนผ่านอย่างถึงราก และนี่คือบทสนทนาบางส่วน Voice ถาม นอกจากเสียงเรียกร้องให้ยกเลิก 112 แล้ว เสียงของฝั่ง Royalist ก็ไม่เบา อาจารย์มองอย่างไรกังวลใจไหมว่า ภาพแบบ 6 ตุลาคมจะฉายซ้ำ ชาญวิทย์ตอบ กรณีของคนรุ่นใหม่ตั้งแต่ชุมนุมเมื่อกรกฎาคม 2563 เป็นสิ่งที่ผมประหลาดใจนะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นด้วยซ้ำ ประหลาดใจมากๆ ความกล้าของเขาเรียกว่าทะลุทะลวงข้อจำกัด ผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมี กับไม่พยายามหาทางมาเจอกัน ผมว่าน่าวิตกน่าห่วงมากๆ สถานการณ์โดยรวมซีเรียสนะครับ แต่ถามว่าน่าหมดความหวังไหม น่าท้อถอยไหม ไม่นะ ผมว่าใช้คำว่าน่าจะยังมีโอกาส ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ผมอายุ 80 แล้ว เห็นโลกมายาวนานแล้ว ถ้าเรามองปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศของเรา และในโลกทั้งใบ ในที่สุดคงจะผ่านไปได้ Voice ถาม อาจารย์มองเห็นความหวังแปลว่าทุกฝ่ายคงกลับมาคุยกันได้ใช่ไหม เหมือนดั่งประโยคที่ว่า Thailand is the land of compromise ชาญวิทย์ตอบ ผมคิดว่าคำว่า Thailand is the land of compromise เป็นคำที่งดงามมาก และเป็นคำที่ใครก็ตาม รวมทั้งผมด้วยก็คงหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ผมว่ามันเป็นวาทกรรม เป็นแนวคิดที่ว่าคนไทยมีอันนี้ แต่ในความจริงทางประวัติศาสตร์อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้าเราเชื่อว่ามันมีอยู่ในนี้ พร้อมชี้ที่หัวตัวเอง ก็น่าจะเป็นคุณสมบัติของเรา เราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ถึงจนได้ ผมอยากเชื่อว่าผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมี คนที่อยู่ในชนชั้นปกครอง เขาจะ compromise เมื่อเขารู้ว่าถ้าไม่ compromise เขาอาจจะพัง เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่ผ่านมาผมว่าสังคมอาจจะมาถึงจุดนี้ก็ได้แล้ว ถ้าเราไม่ compromise เราพังกันหมด ไม่มีใครได้ อย่างไรก็ตามคำว่า Thailand is the land of compromise ที่ปรากฏออกมากลายเป็นประเด็นให้พูดถึงทั้งประเทศไทย เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 กรณีที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงจากฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเสร็จสิ้น จากนั้นทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพสกนิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทาง ในการนี้ยังพระราชทานสัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNN และสถานีโทรทัศน์ช่อง 4 ของอังกฤษ โดยมีผู้สัมภาษณ์คือนายโจนาธานมิลเลอร์ ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง 4 ขณะที่สำนักข่าว CNN รายงานว่าในช่วงเวลาที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลเกิดขึ้นทั่วประเทศไทย และมีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตรัสเรียกประเทศไทยว่า เป็นดินแดนแห่งการประนีประนอม Thailand is the land of compromise ซึ่งนี่อาจจะเป็นทางออกไปสู่การแก้ไขปัญหาทางตันทางการเมืองของประเทศที่กินเวลานานนับเดือน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยได้ทรงพระราชทานสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกถึงการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมสนับสนุนประชาธิปไตยที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลานานถึง 4 เดือนกับ CNN และสถานีโทรทัศน์ข่าวช่อง 4 ของอังกฤษ ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าว CNN กราบบังคมทูลถามเกี่ยวกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงตรัสว่าไม่มีความเห็นก่อนที่จะตรัสเพิ่มเติมว่าเรารักทุกคนเหมือนกันหมดเป็นจำนวนถึง 3 ครั้ง
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย